ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการลูกทุ่งไทยแลนด์นะคะกับดีเจเจนี่และแขกรับเชิญตัวน้อยของเราในวันนี้น้องผึ้งหวานทีวีมิวสิกนะคะโอ้นี่ตัวน้อยแต่ยอดวิวไม่น้อยนะจ๊ะ สิบแปด ล้านไต่ สิบเก้า ล้านแล้วนะจ๊ะนะโอ้โหสุดยอดเลยกับเพลงปอขี้ไก่โปนอกจากมีเพลงปอขี้ไก่โปแล้วยังมีเพลงอื่นที่
ค่ะ ค่ะ
ตามมาด้วยนั่นก็คือ
เพลงคอนเสิร์ตไลฟ์สดแล้วก็เพลงโควิด สิบเก้า ค่ะ
อืมเป็นยังไงบ้างกระแสสองเพลงนี้
อ่า เพลงโควิด สิบเก้า ค่ะ ก็จะสามล้านแล้วค่ะ
สุดยอดเลยเออ
ค่ะ
แล้วอีกเพลงหนึ่งอะลูก
ก็เกือบเกือบแสนแล้วค่ะ
โอ้โห ก็เริ่มไต่ไต่ลำดับตามกันมานั่นเองนะคะ
ไต่ๆขึ้นค่ะ
นะ เดี๋ยวทีนี้เราย้อนมาย้อนย้อนกลับไปนิดนึงว่าน้องผึ้งนะคะ คือเริ่มร้องเพลงตอนไหน กี่ขวบ
สองขวบค่ะ
สองขวบนะคะ โอ้โห คือสองขวบเล็กมากเลยนะ คือแบบยังไงเอ่ย มันเริ่มเริ่มต้นได้ไง คุณแม่ชอบร้อง หรือเราดูทีวี หรือเราดูจากไหน
ตอนนั้นคุณแม่เปิดรายการเพลงช่องหนึ่งค่ะ ตอนนั้นยังมีอยู่
ค่ะ
ทีนี้หนูก็แบบแม่แม่เห็นหนูร้องเพลงตามที่เขาร้องค่ะแบบ
อืม
เออ อืม เนาะ
เออ น่าจะ น่าจะมีแววมาด้านนี้อย่างนั้นเองนะคะ
ค่ะ
เพลงแรกที่ร้องได้ เพลงอะไรที่เราแบบหัดหัดซ้อม
เพลง กรุณาอยู่ในระยะของความคิดถึงค่ะ
ๆอ๋อ พี่ปาวลี ไหนไหนร้องหน่อยร้องหน่อยสักท่อนหนึ่ง
ค่ะ ทวนอีกครั้งเอาไหมกติกาการเป็นแฟนฉัน ตัวไม่ต้องติดกันแต่อย่าไกลเกินระยะสายตา ไม่ต้องโทรมาทั้งวัน แต่โทรไปรับสายกันนะ เธอไม่ว่างไม่ว่า แต่ให้มาต้องมาทันทีวันนี้ค่ะ
นะ เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหมอ่านะคะ
ค่ะ
น้องผึ้งหวานนั่นเองนะคะ แล้วมีใครเป็นแรงบันดาลใจในการเป็นศิลปินของเรามั่ง
พี่ปาวลีนี่แหละค่ะ
พี่ปาวลีนี่เลยนั่นเองนะคะ ทราบข่าวมาว่าเป็นทายาทตลกด้วยนะคะ ใช่ไหม
ค่ะ
ยังยังไงเอ่ย เป็นคุณพ่อหรือเป็นใครเอ่ย
คุณพ่อเล่นตลกค่ะ
อืมใช้ใช้ใช้ฉายานามว่า
แดงเถิดเทิงค่ะ
แดงเถิดเทิงนั่นเอง มีมุกตลกโชว์พี่เจนนี่สักมุกไหม
ต้อง
หนูถนัดแต่ร้องเพลงใช่ไหมเออได้เดี๋ยวต้องให้คุณพ่อค่อยๆสอนมุกตลกเนาะเดี๋ยวเวลาแบบแจมหน้าเวทีเอามุกตลกเข้าโอ้ยนี่ได้ได้เปรียบมากเลยนะลูกนะใช่ไหมเพราะว่าคือศิลปินรุ่นใหม่เนี่ยเราต้องจอยเขาเรียกว่าจอยหน้าเวทีเก่งนะคะ ก็เอามุกตลกมาช่วยด้วยอะไรด้วยนี่เราได้เปรียบเพราะว่าเป็นคุณพ่ออยู่ในวงการตลกอยู่แล้วนะคะอันนี้สุดยอดเลยนั่นเอง
ค่ะ
เราเคยมีประกวดร้องเพลงที่ไหนมาบ้างไหมหรือว่าคือพอมีแววแล้วก็ได้เป็นศิลปินเลยหรือว่ายังไง
ก็ประกวดเรื่อยๆค่ะ ตามวัดตามอะไรเวลามีที่ประกวดนะคะ แล้วก็ประกวดที่โรงเรียนด้วยค่ะ
อืม ค่ะ ตอนเริ่มประกวดตอนกี่ขวบ
ก็ห้าขวบมั้งคะ
ห้าขวบก็เริ่มเดินสายประกวดแล้วว่าแบบนั้นเถอะนะคะ เป็นยังไงบ้างที่เรารู้สึกความรู้สึกแต่ละเวทีที่เราไปประกวด
รู้สึกว่ามีประสบการณ์มากขึ้นแล้วเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
อืมนะคะ มีเวทีไหนที่เราประทับใจที่สุดมั้ง
เอ่อ น่าจะเป็นเวทีที่จังหวัดนครปฐมอะค่ะ ตอนนั้นไปแข่งร้องเพลงคือส่วนน้อยที่จะมีเด็กอะค่ะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่หมดเลย
อืมค่ะ
อืมหนูก็เลยไปแข่งแล้วทีนี้แบบ คือเราตกรอบอะ
อ่า
แล้วแบบ แต่มีแต่คนชมอะ แต่มีคนชมอะค่ะ ว่าแบบเออร้องเพลงเก่งนะอะไรเงี้ยแบบรู้สึกประทับใจค่ะ
ค่ะ อืม แม้ว่าจะตกรอบแต่ก็มีคนชมก็เลยประทับใจเวทีนั้น คือเราแข่งกับผู้ใหญ่เหรอเวทีนั้นหรือว่า
แข่งกับผู้ใหญ่แล้วก็เด็กรวมกันเลยค่ะ
คือคือแบบว่าเป็นเวทีเปิดกว้างว่างั้นเถอะไม่ได้จำกัดอายุใช่ไหมนะคะอ่านะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วคือร้องเพลงเก่ง แล้วก็คือแบบไม่เคยเคอะเขินหน้าเวทีเลย ไปเรียนกับใครมา
ด็อกเตอร์ YouTube ค่ะ
ด็อก ด็อกเตอร์ยูคือเรียนจาก YouTube
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วโหคือแบบยังไงอ่ะใครมันคือยังไงเราร้องตามเขาหรือว่ามีคนสอนหรือว่ามียังไงจาก YouTube
ตอนนั้นเป็นสมัยนั้นเขาก็ไม่ค่อยมีแบบโทรศัพท์เหมือนสมัยนี้ใช่ไหมคะ
จาก
เราตอนนั้นเราจะดูการ์ตูนนะคะ แล้วทีนี้
อืม
เห็นมันจะมีให้เลือกใช่ไหมคะ กดเพลงเข้าไปเลยค่ะ แบบก็ลองตามเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม อ๋อเริ่มจากตรงนั้นก่อนด็อกเตอร์ YouTube สอนร้องเพลงคุณครู
ค่ะ
YouTube นะคะเออนะคะดีเหมือนกันนะคะก็คือใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์ว่าอย่างนั้นเถอะนะเนี่ยพี่จะบอกเลยว่าสมัยเนี้ยเห็นแบบมีแต่เด็กๆเต้นตามเพลงเกาหลีมั่งละร้องเพลงเกาหลีบ้างละอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถามจริงๆว่าลึกๆมีชอบไหมความเป็นเกาหลี
ค่ะ ชอบค่ะ
ก็ชอบอยู่ใช่ไหมเออนะคะแล้วที่เขาแบบ TikTok กันอย่างเงี้ยชอบเล่น TikTok กันอย่างเงี้ยเต้นตาม TikTok เงี้ยทำได้ไหมเต้นได้ไหม
ก็เต้นได้ค่ะ
เหรอเพลงอะไรบ้างเพลง
มันเป็นเพลงของต่างประเทศอะค่ะ เพลงพวกฝรั่ง
อืม
เกาหลีอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่นะคะอืมถ้าชอบเต้นแล้วถ้าเต้นของปอขี้ไก่โป่อันนี้คือเราเราคิดเองหรือว่ามีครูสอนให้
อ๋อมีครูสอนให้ค่ะ เพลง
อืมซิงเกิลแรกของเราปอขี้ไก่โป่คือคือยอดตอนนี้กำลังก้าวเข้าสู่ สิบเก้า ล้านวิวนะคะมันเป็นอะไรที่น่าแปลกใจมากๆนะคะสำหรับคือแบบเด็กตัวเล็กๆเนาะแต่แบบว่าทำยอดวิวได้ขนาดนี้คือน่าจะเกิดจากความใสหนึ่งนี่วิเคราะห์เองนะคะน่าจะเกิดจากความความใสนะคะความน่ารักของตัวน้องเขาเองแล้วก็เพลงก็น่ารักมากๆนะคะแล้วก็การแสดงที่แบบไม่เคอะเขินนะวันนี้จากการที่ได้สัมผัสกันนะคะก็เลยทำให้ไต่เข้าสู่
ค่ะ
สิบเก้า ล้านวิวได้อย่างไม่ยากเลยนั่นเองนะคะอยากจะถามถึงที่มาของแต่ละเพลงนะคะเป็นยัง
ค่ะเอาเอาเพลง
เอา
ขี้กระโปงก่อน
อ่ะ
ค่ะ ตอนนั้นอ่ามี อาจารย์ทาคิทิเจค่ะ เขาแนะนำเพลงมาให้ว่าแบบเออเพลงนี้เหมาะกับหนูนะเพลงแล้วหนูก็ลองฟังค่ะ
อืม
แบบมันก็น่ารักดีนะอะไรเงี้ยก็
อืม
ตกลงค่ะ
ก็ตกลงเลยแล้วเพลงที่สอง
อันนี้เพลงที่สองเป็นเพลงโควิด สิบเก้า ค่ะ เจ้าของค่ายแต่งให้ก็คือบอลวิทยธนวัฒน์ค่ะ
ค่ะนะคะอ่าแล้วเพลงที่สามมาลูก
แต่งให้ค่ะ เพลงที่สามก็เป็นของอาจารย์ซอค่ะ อาจารย์ซอเกษตรวิสัยค่ะ
อ่าทราบข่าวมาว่าเป็นศิลปินเด็กราชบุรี
ค่ะ
เออแต่มันปอขี้ไก่โปขี้ไก่โปเนี่ยมันภาษาอีสานนี่นะนะคะแล้วมันมาร้องเพลงอีสานได้ยังไงเออ
ก็ตอนที่ไปอัดอะค่ะ เขาจะมีอาจารย์ค่ะ อีสานหมดเลย เขาก็จะช่วยแบบว่าภาษาอ่าคำนี้ต้องออกเสียงอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ค่ะ
อ๋อเขาก็จะช่วยช่วยสอนช่วยบอกนั่นเองเพราะว่า คือเราอาจจะแบบไม่เข้าใจภาษาอีสานทั้งหมดเนาะเพราะเราเป็นเด็กราชบุรีแต่ว่าทางอาจารย์เขาก็จะช่วยบอกอันนี้แปลว่านี่นี้เราก็จะได้เข้าใจอารมณ์เพลงแล้วก็ร้องได้นั่นเองเนาะเออนะอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
คือถ้าถามเด็กก็ต้องถามแหละว่าโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร นะ
นี่แหละค่ะ นักร้องนี่แหละค่ะ
ก็ยังอยากเป็นนักร้องเป็นศิลปินอยู่ในวงการนี้ตลอดนะคะอ่าแล้วนอกจากนักร้องอยากทำอย่างอื่นอีกไหม
ใช่ค่ะ ก็อยากทำเป็นธุรกิจส่วนตัวค่ะ
อืมนะคะธุรกิจส่วนตัว มองมองไว้ไหมว่าจะเป็นอะไร
อยากเปิดรีสอร์ทค่ะ
โอ้โห นะคะคืออายุน้อยแต่ความคิดคือคือไปไปกว้างไกลมากๆเลยนะคะเจ้าของรีสอร์ทนี่ถ้าเกิดว่ามันคืนทุนแล้วก็คือเสือนอนกินเลยนะใช่ไหมเออก็จะมีคนมาพักมาพักแล้วก็เก็บตังค์ได้ตลอดอันนี้เจ๋งมากๆเลยนั่นเองนะคะอ่ะอยากให้ฝากผลงานเพลงสักนิดนึงค่ะช่วงท้ายรายการอยากขอบคุณใครอยากฝากผลงานเพลงถึง
ค่ะ
เอฟ ซี ยังไงบ้างเชิญเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องพึ่งหวานทีวีมิวสิกนะคะ เจ้าของผลงานเพลงป๊อกกี้ไกโปค่ะ ก็ต้องขอฝากผลงานเพลงป๊อกกี้ไกโปโควิด สิบเก้า แล้วก็เพลงคอนเสิร์ตไลฟ์สดด้วยนะคะ ก็ อ่ารักน้องพึ่งหวานน้อยๆแต่รักน้องพึ่งหวานนานๆนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะติดต่อนะคะ ก็ติดต่อได้ทางเฟซพึ่งหวานทีวีมิวสิกได้เลยค่ะ
น้องพึ่งหวานค่ะแล้วนอกจาก Facebook แล้วนะคะมีช่องทางอื่นอีกไหม
ค่ะ ค่ะ ก็ติดต่อได้ทางโทรศัพท์ได้เลยค่ะ เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สี่ สี่ ห้า สี่ สอง แปด แปด ค่ะ เป็นเบอร์เจ้าของค่ายค่ะ บอลวิทยธนวัฒน์ค่ะ
อ่านะคะเจอกันเลยทีเดียวเชียวนะคะกับปอขี้ไก่โปนะคะ
ค่ะ
ก้าวเข้าสู่ สิบเก้า ล้านวิวแล้ววันนี้ขอบคุณนะคะน้องพึ่งหวานมากๆเลยนะคะที่มาพูดคุยกันนะคะวันนี้เราสองคนจะลาไปพร้อมกับเพลงน่ารักน่ารักแล้วก็สนุกสนุกด้วยนั่นคือเพลง
ค่ะ คอนเสิร์ตไลฟ์สดค่ะ
มา เลยเชิญรับชมค่ะ
ปกติของพวกเขา อาทิตย์เสาร์สิไปเต้นรถแห่ บ่ได้มวนมาดนคักแน่กะเลยขออีแม่ จัดคอนเสิร์ตไล่สด ตั้งหานอยู่บ้านนี่ละค่ะจับไม้ขึ้นมาแล้วห้องเพลงออกเฟซ เวทีก็เอาเตียงมาเฮ็ด ไหลสดลงเน็ตเอาแชร์ไปแชร์ไป อาดอันมาดนแล้วค่ะ รถแห่บ่มาแล้วหมอลำก็หาย ตั้งหานมันเองก็ได้ เพลงใดถือใจก็กดไลค์ให้แน่ รถแห่บ่มาไลฟ์สดลั่นลาไปก่อนคอนเสิร์ตบ่มีเต้นหน้าทีวีไปก่อนฮอนเอาฮอนเอาฮอนเอาฮอนเด้งเอาเด้งเอาเด้งเอาเด้งใส่เพลงมันมัน คนมันเคยม่วนนานคนมันเคยเต้นรถแห่เงาข้างแน่แล้วมันบ่ดีต้องหาวิธีมามวนจักหน่อยเด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อไอเด้อและเด้อเด้อไอเด้อ รถแห่บ่มาไลฟ์สดลั่นลาไปก่อนคอนเสิร์ตบ่มีเต้นหน้าทีวีไปก่อนฮอนเอาฮอนเอาฮอนเอาฮอนเด้งเอาเด้งเอาเด้งเอาเด้งใส่เพลงมันมัน คนมันเคยม่วนนานคนมันเคยเต้นรถแห่เงาข้างแน่แล้วมันบ่ดีต้องหาวิธีมามวนจักหน่อยเด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อไอเด้อและเด้อเด้อไอเด้อรถแห่บ่มาไลฟ์สดลั่นลาไปก่อนคอนเสิร์ตบ่มีเต้นหน้าทีวีไปก่อนฮอนเอาฮอนเอาฮอนเอาฮอนเด้งเอาเด้งเอาเด้งเอาเด้งใส่เพลงมันมัน คนมันเคยม่วนนานคนมันเคยเต้นรถแห่เงาข้างแน่แล้วมันบ่ดีต้องหาวิธีมามวนจักหน่อยเด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อไอเด้อและเด้อเด้อไอเด้อ